สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับบทสวดมหาเมตตาใหญ่ค่ะ เดิมทีเป็นบทสวดบริกรรมเพื่อเจริญเมตตากรรมฐาน การทำสมาธิด้วยการทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่กับการแผ่เมตตา บทสวดนี้มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบเอ็ด ชื่อว่าเมตตากถา ต่อมาได้มีครูบาอาจารย์หลายท่านเห็นว่าเป็นบทสวดที่ดี มีคุณประโยชน์ แก่ผู้สวดหลายประการจึงได้คัดลอกและจดจำนำไปท่องบน เจริญเมตตากรรมฐาน จนเห็นผลประจักษ์ว่าดีจริง จึงได้นำออกมาเผยแพร่แก่ลูกศิษย์ลูกหา อาจารย์บางท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีก็จะแต่งเติมเสริมคำหรือตัดท่อนเนื้อหาบางส่วนตามความรู้ความเข้าใจ จึงทำให้บทสวดเมตตาใหญ่ของครูบาอาจารย์บางท่านแตกต่างจากเนื้อความในพระไตรปิฎกบางบ้างเล็กน้อย นอกจากนี้ยังได้ตั้งชื่อบทสวดที่ท่านดัดแปลงขึ้นมาใหม่ตามมติของแต่ละท่านเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นเหตุให้บทสวดนี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ สมเด็จพระสังฆราช วัดสุทัศนเทพวราราม กรุงเทพ พระองค์ทรงนิพนธ์บทเมตตานี้ขึ้นเพื่อใช้ในงานพุทธาภิเษก ท่านเรียกบทนี้ว่าเมตตาพรหมวิหารคาถาหรือเมตตาพรหมวิหารภาวนาคาถา แปลว่าบทสวดว่าด้วยการเจริญพรหมวิหารธรรมคือเมตตา มีเนื้อความตรงตามพระไตรปิฎกเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวาจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งท่านได้มาจากเทวดาสอนแม่ชี แม่ชีนำมาบอกท่านอีกต่อหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาความตรงกับสมเด็จพระสังฆราช แต่ท่านมักเรียกว่าเมตตาใหญ่ มหาเมตตาใหญ่ หรือมหาเมตตาครอบจักรวาล หมายถึงบทสวดที่แผ่เมตตาไปถึงสัตว์ทุกชีวิต ทุกตัวตน ทั่วทั้งจักรวาลไม่มีจำกัด พระญาณสิทธิจารย์หลวงปู่สิงห์ วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม จังหวัดนครราชสีมา ท่านได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ขาว แห่งวัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำพูน ลำพูค่ะ ซึ่งหลวงปู่ขาวเองได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่มั่น อีกทีหนึ่ง อีกต่อหนึ่งค่ะ ฉบับนี้จะเรียกว่าเมตตาหลวง หรือมหาเมตตาหลวง คำว่าหลวงแปลว่าใหญ่ บทสวดตามฉบับของหลวงปู่มั่นนั้น จะมีความโดดเด่นแตกต่างจากพระไตรปิฎกค่อนข้างเยอะ เพราะท่านจะคัดบริบทต่างๆ เช่น ถ้อยคำที่เล่าถึงความเป็นมาของพระสูตร วิธีการเจริญเมตตา เหลือไว้เฉพาะคำแผ่เมตตาที่เป็นคำบริกรรมเท่านั้น และเพิ่มบทสวดแผ่กรุณามุทิตาและอุเบกขาเข้ามาอีก ซึ่งผู้สวดจะต้องสวดทั้งหมด ห้ ห้าร้อยยี่สิบแปด จบ ก็คือ สวดแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จบ สวดแผ่กรุณาให้กับสรรพสัตว์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จบ สวดแผ่มุทิตาให้กับสรรพสัตว์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จบ สวดแผ่อุเบกขาให้กับสรรพสัตว์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จบ รวมทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบแปด จบ ซึ่งผู้สวดจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนในการสวดอย่างมากเลยนะคะ